ไอ้หน้าโหดเจอกันอีกแล้วไอ้หน้าโหด ไอ้หน้าโหดเจอกันอีกแล้ว หันหน้ามาดิ ไอ้หน้าโหดมาอีกแล้วไอ้หน้าโหดเจออีกแล้ว ไอ้หน้าโหดไอ้หน้าโหด อันนี้ก็เรียกว่าซุ่มส่วนลวด ซุ่มส่วนลวด อันนี้คือซุ่มส่วนลวดนะฮะ
อ๋อมันได้ครึ่งโลเจ้าบ่ดู อีกจัก2-3 เดือนพุ่นล่ะค่อยเป็นตาแซ่บ เนื้อไก่ทอด พุ่นล่ะ แต่ยาย ปีใหม่มากินไก่นำกันเด้อปีใหม่
ให้ดูเฉพาะตา อันนี้คือตาอะไร อันนี้คือตัวอะไร ให้ดูเฉพาะตา ให้ดูเฉพาะตา ตัวอะไร ถ่ายเฉพาะจมูก ให้ดูเฉพาะจมูก อันนี้คือตัวอะไร อันนี้คือตัวอะไร มองตาฉันสิ มองตาชัดๆสิ มองตาฉันสิ มองตาฉันสิ มนุษย์ต่างดาวอีกตัว อันนี้คือมนุษย์ต่างดาวอีกตัว สายตาสวยมาก สายตา อันดุ สายตาอันดุดัน สายตาอันดุดัน นี่สายตาอันดุดัน ของใครบางคน กำลังจ้องมองเราอยู่ นอนอยู่สิก็ดีกันเนี่ยเนาะ ไม่ต้องไปสนใจไผ หอดมันแรงมากก็มีคนเขาหาเขาให้กิน สบาย กูว่านั่นน่ะ เขามาตั๋วมึงแล้วแหละ เขามาหลอกมึงแล้วแหละ กูว่านะ มึงลืมเขาซะ มึงลืมเขาซะ ตัดใจซะ อันนี้คือตัวอะไรเนี่ย อันนี้คือตัวอะไร คือตัวอะไร คือตัวอะไร ไอ้มนุษย์ต่างดาว ไอ้มนุษย์ต่างดาว มองหน้าเดี๋ยวนี้ ไอ้มนุษย์ต่างดาว โอ้ย ทำไมมันเหมือนมนุษย์ต่างดาวจังวะ สิบอกมึงฟัง หูจักอาบน้ำในมึงอะนะ เก้าหน้าเก้าหลัง สกปรก เบิดมือเบิดเว้นน้ำบ่อาบ ลืมเขาซาแหลง ลืมเขาซา เขาไปแล้วล่ะ ลืมเขาซา เขาไปน้ำพุไม้แล้ว ลืมเขาซา ซุมสวดลวดครับซุมสวดลวดไปแล้วซุมสวดลวด โหดมาแล้วหน้าโหดอยู่ในโหมดคิตตี้ ยืนอยู่ก็หลับหน้าโหดยืนอยู่ก็หลับ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย เขาอะจะมองเห็นมึงเฉพาะ ช่วงที่มึงมีผลประโยชน์เท่านั้นแหละ
รับสมัครลูก
เขาบอกว่ามีหมูก็ต้องมีหมูหมาหมา รู้ได้ยังไงวะ มีหมูกับมีแต่หมูหมาหมา เอ๊ะรู้ได้ยังไงวะกูไม่เคยบอกใครเลยนะเนี่ย เจอหน้าโหดอีกแล้วเจอไอ้หน้าโหดไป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 วิ่ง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 
มันไปเฮ็ดข้าวเดียวมันก็กลับรถมาจั่งซี้แหม เอ้า
อิหยัง
ลางเที่ยอั่นมันก็ไปลางเที่ยมัน
หน่าคือโหดแต่วะฮะ หน่าคือโหดแท้โหดโพดเกินไปหัวหน้านะโพดโหดโพดโหดโพดโหดโพด เพื่อนยากต่างสายพันธุ์ เพื่อนยากต่างสายพันธุ์นะฮะ อันนี้คือเพื่อนรักกันไอ้ขาว ไอ้แดง และไอ้หน้าโหด มีคนว่ากูอะคบหมูกับหมูหมาหมาเอ๊ะกันเงินที่กันว่าเขาได้หูได้จังไดวะ เคี้ยวอะไรฮะเคี้ยวอะไร ยำยังนี่มองอะไร มองหน้าหาเรื่องเหรอฮะ มองหน้าหาเรื่องเหรอ โอ้ยเปลี่ยนไปจังเลยมารอบนี้คือเปลี่ยนไปวะฮะ มารอบนี้คือเปลี่ยนไป กูว่าแล้ว สัตว์เลี้ยงประจำบ้านไอ้เจ้าหน้ามึน นี่คือเจ้าหน้ามึนนะฮะ เจ้าหน้ามึนอีกตัวหนึ่ง ขอแนะนำสัตว์เลี้ยงประจำบ้านอีกตัว ชื่อเจ้าหน้ามึน ดูดิดูหน้ามันดิ มึนไหมล่ะ สัตว์เลี้ยงประจำบ้านนะฮะ เจ้าหน้ามึนนะฮะ เจ้าหน้ามึนอีกตัวหนึ่ง เจ้าหน้ามึน อันนี้พวกหน้ามึนอีกตัวหนึ่งอันนี้พวกหน้ามึนอีกตัวนะฮะอันนี้คือหน้ามึนนะฮะ ไอ้เจ้าหน้ามึน เจ้าหน้ามึน เจ้าลูกเป็ดขี้เหร่ อันนี้เขาเรียกว่าเจ้าลูกเป็ดขี้เหร่ เจ้าลูกเป็ดขี้เหร่ อันนี้ไอ KFC อันนี้ไอ KFC มาแล้ว มนุษย์ต่างดาวอันนี้คือมนุษย์ต่างดาว มนุษย์ต่างดาวนะฮะ ไอ้หน้าโหด หน้าโหดมาแล้วอันนี้คือหน้าโหดนะฮะอันนี้คือหน้าโหดอยู่ในโหมดคิตตี้นะฮะ หน้าโหดหน้าโหด ลาบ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 เป็นไงเพื่อน ทหารลาบมันจะร้องว่าลาบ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  ลาบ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  ลาบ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  ลาบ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  ลาบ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  ตัววางระเบิดอีกแล้ว เจอตัววางระเบิดอีกแล้ว มันก็จะลาบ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 ประมาณนี้ลาบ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  อันนี้ KFC นะฮะ ตัว KFC ชุดมินิ <laughs> อายุ2 เดือน
แต่ลำบากมาก
อันนี้
มันต้องกิน
อันนี้ ตัว วางระเบิด
หาเงินมันสิ